สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในเสนอหน้ากับป้าแขกวันนี้ป้าแขกพากิน ต้องบอกป้าแขกพากินนะคะ ได้รับเกียรติ โอ้โหฉันอยากจะเอาหน้าลงไปถลายมากเลยนะ ขอบอกเลยว่าได้รับเกียรตินะคะจากนะ FC นะคะ FC ช่องบ้านกรุ๊ปโอนะคะ แฟนคลับนะคะทางYouTube Channel นะคะ เป็นยูทูบเบอร์นะ อีกช่องหนึ่งนะ เมื่อคืน ต้องบอกเลยว่าเมื่อคืนเนี่ยไปนั่งลุ้นนะคะ ลุ้นพี่ขวัญเนี่ยทำเค้ก ต้องบอกว่าทำคัพเค้กทุเรียน น่ากินมากแล้วลุ้นแบบน้ำลาย ก็เลยพิมพ์ไปว่า ป้าอยากกิน เราก็บอกว่าป้าอยากกินนะ อ้าวแม่เจ้า ไม่นึกค่ะ ไม่นึกว่าจะได้ส่งตรงนะคะ ส่งตรงถึงออฟฟิศเลยเห็นไหม นี่มีตัวหนังสือด้วยบ้านกรุ๊ปโอนะคะ แล้วก็ ยิ่งกว่านั้น อันนี้น้ำกระชายนะคะ เห็นแล้วทำคลิปน้ำกระชายแบบไม่ผสมนะ น้ำกระชายน้ำผึ้งมะนาวนะ ซึ่งมันวันนั้นป้าลองทำดูแล้วแหละ แต่ของป้าเนี่ยกินไม่ได้เลย แต่เดี๋ยวเรามาดูของพี่ขวัญนะคะ <laughs> ฉันบอกเลยนะคะว่า <laughs> แจ่มนะคะ และนี่มีแถมคุกกี้นะ เป็นคุกกี้ช็อกโกแลตชิพ อยากรู้ละสิใช่ไหมอยากรู้แล้วใช่ไหมว่ามันเป็นยังไง มาทีนี้มาเลยมาลองแกะดูนะคะ ไหนขอดูซิ ขอดมกลิ่นหน่อย ไม่ต้องอิจฉากันนะ บอกเลยนะคะว่าไม่ต้องอิจฉานะ แล้วจะเล่าอะไรให้ฟังอย่างหนึ่งนะคะ เรื่องของเรื่องก็คือว่า อุ๊ยตายแล้ว แค่แกะกลิ่นก็ออกมาแล้วอะ โอ้ยหอมตึมหอมตึมหอมตึมเดี๋ยวนะอึ๊บ นี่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 อุ้ยแพ็กเกจน่ารักมากเลยอะตายละฉันอิจฉามากเลยฉันอิจฉาไอ้ตัวที่ปั๊มเขาอะ เอ้ยกลิ่นเหมือนทุเรียนกวนนะ นี่บ้านกรุ๊ปโอนะคะให้ดูให้ดูให้ดูนี่บ้านกรุ๊ปโอนะคะกลิ่นเหมือนทุเรียนกวนกลิ่นหอมมากเลย จะเล่าให้ฟังเรื่องของเรื่องก็คือตอนที่มาส่งอะแล้วก็ ฝาชีของนางสามีนางนั่นแหละเรียกฝาชีนะนินทาเฮียจะได้ไม่รู้นะคะฝาชีนางนะก็แบบ งึมงำงึมงำเลยนะเนี่ยป้าแขกได้กินมากกว่าผมอีกนะผมได้กินอันเดียว <laughs> ตายแล้วฉันทำครอบครัวฉันเขาล้าวฉานด้วยเป็นไงอะนะเดี๋ยวมาดูนะคะดูนะนี่นี่นี่ ดูเบื้องต้น อ่ะ โอ้ยหอมอ่ะดีงามพระราม8มากเลยอ่ะเดี๋ยวนะ กลิ่นแค่กลิ่นอ่ะ เดี๋ยวบิว่าไง อุ้ยเนื้อแน่นมากเนื้อ <laughs> ขอกัดนิดนึง รสดีอ่ะ ขออนุญาตเสียมารยาท รสดี ไม่หวานเกิน ใช้ได้ใช้ได้เดี๋ยว ต้อง เจ้าขวัญบอกว่าให้ลองกินคู่กับน้ำกระชายนะ นี่นะนี่น้ำกระชายนี่โอ้ตายมียี่ห้อบ้านกรุ๊ปโอด้วยเห็นไหมเห็นยังเขย่า เขย่าฉันจะเป็นสาวเช็ค บิดเดี๋ยวต้องยืนเช็คป่ะต้องยืนป่ะ อ๋อโอเคโอเคพอละน้ำเขาจะเสียรสชาติเพราะฉันนี่แหละนะโอเค เปิดแล้วค่ะเปิดแล้วค่ะ มา ก็รสกระชาย แล้วก็มีกลิ่น มะนาวอ่อนๆนะไม่แรงมะนาวไม่เยอะดีอ่ะฉันไม่ชอบกินอะไรเปรี้ยวๆด้วยแล้วก็ เดี๋ยวนะ พี่หวานบอกว่ามันมีน้ำผึ้งใช่ไหม เออ เฮ้ยดีว่ะ เฮ้ย โอ้อะ เออ เออเนอะทำไมมันไม่เหมือนของเราเลยอะ ทำไม ของเขาอร่อยอะ อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงอะ สวรรค์สวรรค์ทรงโปรดนี่นะ ขอกิน ขอกินเค้กต่อ เออมีเนื้อทุเรียน <laughs> มีเนื้อทุเรียนด้วยนี่มีเนื้อทุเรียนด้วยมีเนื้อทุเรียนด้วย ดีงามอ่ะอุ้ย แล้วถ้ากินหมดอ่ะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาอะไรกินกับกาแฟ แต่ว่าเหลือตั้ง2 อันแล้วไม่เป็นไรหรอกแล้วก็ ชอบอ่ะ เพิ่งเคยกินนะ ไม่เคยกินเค้กทุเรียนที่ไหนนะเนี่ยเพิ่งเคยกินเนี่ยของบ้านกรุ๊ปโอนะเนี่ยใครที่ไม่รู้จักบ้านกรุ๊ปโอนะคะเดี๋ยวดูลิงก์ตรงนี้นะคะมีลิงก์อยู่นะ ป้าแขกขึ้นให้นะคะ ฉันได้สิทธิพิเศษอยากต้องบอก อร่อยอ่ะ ขอบอกเลยว่าอร่อย เอาไป10คะแนน เอาไป10คะแนนเปิดได้2แผ่นป้ายนะคะแผ่นป้ายแรกได้ป้านะแผ่นป้ายที่2ก็ได้ป้านะอ่ะมาต่อคุกกี้ แกะไงอะกี้อ๋อเขามีทางแกะเขามีที่แกะเว้ย ตายแล้วฉันนี่ คุกกี้คุกกี้คุกกี้ คุกอันใหญ่อะอ๋อคุกกี้เขามีตาปั๊ม โอเคคุกกี้เขามีตาปั๊มบ้านกรุ๊ปโอด้วยเห็นแล้วเห็นแล้ว กินเนย กินเนยกินเนยก่อน กรอบอ่ะ เหมือนคุกกี้ที่เคยกินตอนเด็กๆเลยตอนสมัยเรียนราชินีอ่ะ ใน เคยกินอุ้ยตาย เหงื่อกินน้ำกระชายเหงื่อท่วมหน้าเลยเพื่อนๆนี่กินก็กินน้ำกระชายเหงื่อท่วมหน้าเลยนี่ คือตอนสมัยเรียนราชินีใช่ปะ จากกิน จะต้องไปกินในเนี้ยคุกกี้อ่ะที่เขาเรียกอะไรนะ ที่ coffee shop ประจำโรงเรียน ทุกวันแล้วคุกกี้เขาอร่อยมากขอบอก รสเหมือนที่คุณครูทำเลยอ่ะ ชอบหรือจะเหลืออีก2 อัน <laughs> จะไม่แบ่งจะไม่ให้ใครกินนะเรื่องของฉันหรือว่าฉันจะกินกับกาแฟดำของฉัน กินกาแฟดำมันอร่อยมากมันไม่หวานจริงๆ ใครที่ยังไม่ลองนะแต่ว่า เขาไม่ยอมทำขายอะทำขายเถอะพี่เนี่ย เซตเนี้ย เซตสุขภาพ ให้ได้เยอะ BaanGroupO ฮะ ใครยังไม่รู้นะช่อง กินเที่ยวกับบ้านกรุ๊ปโอ น่ารักทั้งคู่เลย ทำที่หนึ่งเลยพี่ขวัญเลย เมื่อก่อนอะเล่นโปเกมอนด้วยกัน แล้วเฮียก็ว่าเฮียเขาจะลงไปตลอดเลยพี่ขวัญจะอยู่บนรถไม่ค่อยเจอพี่ขวัญนะ อร่อยอร่อย นี่ค่ะไว้ แบ่งไว้เจอกันคราวหน้าดีกว่า ไว้มาดูกันนะว่าเราจะทำยังไงกันนะคะ
ตอแหลเก่ง
อุ้ย มีเสียง <laughs> FC ค่ะ FC ข้างๆไม่ใช่ FC หรอก พี่ที่ทำงานอยู่แถวนี้แหละ อยากกินดิโธ่นี่นะ บอกเลย อร่อยมากอร่อยมากขอบอก นี่นะคะ
เหม็นอะไรวะ
ของบ้านกรุ๊ปโอนะคะน้ำกระชายนะคะ
กินเหมือนทุเรียน
ก็ เห็นว่าเอ๊ะกินถูกต้องเป็นมัฟฟินทุเรียนตัวเองไม่กินทุเรียนแล้วสิ <laughs> ฉันหมดไม่มีใครแย่งฉันแน่นอนนะคะ เป็น เห็นไหมบอกแล้ว ชอบมากชอบมาก
ไม่มีตังค์ปะ มีตังค์ไหม
มีดิ <laughs> มีตังค์ถามมีตังค์ไหม <laughs> โอเค นี่นะคะ มัฟฟิน วันนี้ได้กินมัฟฟินทุเรียนไม่ใช่มัฟฟินนะไม่ใช่มัฟฟินวันนี้ได้กิน เค้กทุเรียนใช่แล้วก็ได้ทานน้ำกระชายนะคะน้ำผึ้งมะนาวแล้วก็มี คุกกี้นะอร่อยมากเลยขอบคุณบ้านกรุ๊ปโอนะคะขอบคุณมากๆอุตส่าห์ขับรถมาให้เลยนะคะน่ารักที่สุดน่ารักที่สุดเลยนะคะใครที่ ยังไม่รู้จักบ้านกรุ๊ปโอนะคะ เข้าไปตามนี้ได้เลยนะคะป้าแขกวางชื่อช่องไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ อู้ตายนี่ ดูเหงื่อเป็นไงเป็นไงเชื่อแล้วแหละเชื่อแล้วแหละว่าพี่ขวัญ กินแล้วเราร้อนใช่ไหมหนูรู้ <laughs> เดี๋ยวเขย่าก่อน เขย่านะฮะ โอเค เชียร์หมดเลยแล้วกัน อ้าวแล้วคืนนี้จะไปลงที่ไหนล่ะ แย่แล้ว กินหมดเลย ช่างมันเถอะ สำหรับวันนี้คงต้องลากันไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่ในคราวหน้านะคะในช่วงป้าแขกพากินนะคะไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณบ้านกรุ๊ปโอด้วยนะขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณมากๆเลยงั้นฉันจะเก็บฉันจะไว้กินพรุ่งนี้เช้าฉันจะไว้กินกับกาแฟดำฉัน หอมชื่นใจหอมชื่นใจ หอมนะคะหอมหอมมากเลยบ๊ายบายไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ